ย ตายแล้ว ยังไม่เรื่องมันไปถึงไหนเลยไปร้องขอความเป็นธรรมเขาแล้วพี่น้องประชาชนเอ้ย อ๋อทำมันแบบเงียบๆแต่ความลับไม่มีในโลกเนาะ อะไรอ่ะ ตายแล้วจะให้โล้นไป ร้องขอความเป็นธรรม ว่าถูกอันนี้กลั่นแกล้งว้าย อะไรอ่ะ นะครับ แล้วก็ฝากถึงเทวดาด้วยนะครับเทวดาก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะครับ ไม่ใช่เทวดาไปฟังความฝ่ายเดียวนะครับไม่รู้ว่านะครับนะ เรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลยมึงไปร้องขอความเป็นธรรมนี่คืออาการของคนดิ้นนะครับทุกท่าน นะครับข่าววงในแจ้งมาแล้วครับว่าจะไปร้องขอความเป็นธรรมเรื่องยังไม่ไปถึงไหนเลย กูและเหนื่อยใจจริงๆจริงไหมแม่ ผมถามแม่ดิ ไปร้องขอความเป็นธรรมทำไม เรื่องมันยังไม่ไปถึงไหนเลย อาการเป็นไงนี่คืออาการของคนกลัวใช่ไหม ออกแปลงสองพลาดไม่ได้อีกแล้ว แปลงแรกจำนวนด้วยหลักฐาน นะแปลงแรกจำนวนด้วยหลักฐาน แปลงสองมันก็จำนวนด้วยหลักฐาน เชื่อพี่สิ จริงป่ะ เพราะฉะนั้น นี่คืออาการของคนดิ้นค่ะ ดิ้นพลาดไม่พลาดเลยค่ะ นะ จะไปร้องขอความเป็นธรรม อีกแล้ว เรื่องมันยังไม่ไปถึงไหนทำไมกลัวอะไรขนาดนี้ ให้ FC คอมเมนต์เข้ามาหน่อยสิในนิทานนี้ย้ำนะครับนิทานนะ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะคะเป็นแค่เพียงแค่อาจารย์นิยาย โอ้โหเดินเกมกันแบบนี้เลยเหรอคะพวกมึงนี่โอ้โหเหลี่ยมกันจริงๆเลย ใช่ปะ เหลี่ยมนะโหไปร้องขอความเป็นธรรมคิดไปได้สมองเอาอะไรคิด ผมถามเลยเอาอะไรคิด จริงไหมแม่ สติจ้าสติจงบังเกิดแก่น้องดำนะคะ น้องดำอย่ารั่วนะ แปลงหนึ่งก็รั่วไปแล้วแปลงสองอย่ารั่วแปลงสองถ้าน้องดำรั่วน้องดำคุเลยนะคะ คุเลยนะคะ ไปร้องขอความเป็นธรรมเฉย อะไร รู้เข้าใจว่าถ้าแปลงสองถ้ามันพลาดก็คือคุ เข้าใจแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างในเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาก็ต้องใจเย็นๆสิอย่าไปใจร้อน จริงมาถ้าใจร้อนปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้อาการก็จะเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันก็สังคมก็จะมองว่าเธอดิ้นเธอเสียทรงอย่าเสียทรงเก็บทรงหน่อย ชุดชั้นนงชุดชั้นในเก็บทรงหน่อย เรื่องไม่ไปถึงไหนเลย ไปเขียนร้องขอความเป็นธรรมดูสิครับ แปลงหนึ่งเขียนไป3 รอบ แต่เอาครับคุณก็มีสิทธิ์อะจะมีสิทธิ์จะร้องขอความเป็นธรรมคุณก็มีสิทธิ์อะก็ร้องไปเถอะขนาดแปลงหนึ่งก็ยัง3 รอบเลยเรื่องมันยังไม่ไปถึงโรงพักไม่ยังอะไรเลย ไปร้องขอความเป็นธรรมเพื่อให้อะไรเพื่อให้คดีมันช้าอย่างนี้เหรอ ทำเหมือนคดีหมิ่นไปได้คดีหมิ่นมันทำได้ คดีนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่า เอาเถอะครับทุกท่าน ชีวิตนะ ชีวิตของบักโลนกับบักดำก็เข้าอีรอบเดิมตำราเดิมเหมือนแปลงหนึ่งเลย สุดท้ายจุดจบด้วยการรับสารภาพ นะครับจุดจบสุดท้ายก็ด้วยการรับสารภาพ จริงไหมครับ ข้าพเจ้านางสาวแม่กาดำขอร้องขอความเป็นธรรมต่อท่านผอ.นะครับ ข้าพเจ้าถูกนายขาหมูนะครับเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่ชอบขี้หน้าข้าพเจ้านะได้กลั่นแกล้งข้าพเจ้านะ กลั่นแกล้งแต่แม่งรับสารภาพแปลงหนึ่ง แปลงสองออกลูกกลั่นแกล้งอีก นะแปลงสองอย่ารับสารภาพนะสู้ไปเลย แต่ถ้าแปลงสองมันรับสารภาพไม่ได้อยู่แล้วมันถ้ารับสารภาพก็คุอ่ะมันก็จะต้องสู้ไงใช่ปะ มันบังคับให้ต้องสู้อ่ะ ใช่ปะ ทีนี้ละมันแหละถ้าสู้กันอ่ะไอ้โล้นมันไม่มีฝีมือให้ใช้ทนายโล้นนะเอาไอ้โล้นนะจะเปลี่ยนนะ เอาไอ้โล้นนะจะเปลี่ยน นะ มึงต้องเอาไอ้โล้นนะมึงเปลี่ยนไม่ได้นะไอ้โล้นมันเก่ง มึงเชื่อกูดิจะเปลี่ยนทนายนะ เอาไอ้โล้นเลยโล้นมันเก่งโล้นมันซิกแซกเก่ง มันตอแหลเก่ง จริง ไอ้โล้นมันไม่ถึงไม่เจริญไง ต่อหน้าพระบรมรูปเนี่ย นะครับ มันยังกล้าโกหกหรืออยู่ศาลไฮฟงเนี่ยทั้งที่ศาลไฮฟงมันก็มีอยู่ว่าข้าพเจ้า นายนี้นายนี้ จะขอพูดตามความเป็นจริง นะข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อหน้าพระอะไรอะ พระคู่บ้านคู่เมือง ถ้าข้าพเจ้าพูดโกหกขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีอันเป็นไปไอ้โล้นมันโกหกประจำทุกวันนี้ชีวิตมันถึงมีอันเป็นไปไง เห็นปะ ทุกวันนี้ชีวิตมันถึงมีอันเป็นไปไงเพราะว่าทำอะไรไม่สำเร็จไง เข้าใจปะ ชีวิตมันถึงแบบรุ่มๆดอนๆไงไม่มีอะไรเป็น รบเป็นภัยไงเข้าใจปะ ฝากไว้คิดด้วยนะ ร้องขอความเป็นธรรมจ้า <laughs> ดินแล้วจ้าอู้กูแน่เอ้ย ร้องขอความธรรมมันร้องได้มันเสียเวลา มันทำให้เรื่องมันดึงเกมยาวไปไง จริงไหม จริงป่ะ นิสัยสันดานของมันมันเป็นอย่างนี้ไอ้โล้นน่ะจริงสันดานเป็นอย่างนี้ อะไรที่บิดให้ลูกฟาร์มรอดบิดหมดแหละอะไรที่เป็นสตอบนแหล่ต่อหน้าศาลไคฟงทั้งที่หน้าศาลไคฟง มีภาพของพระบรมรูปอยู่ตรงนั้น มึงก็ยังแบบโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนะคะ เจริญกันไหมนะ อะถามว่าเจริญกันไหมนะ ไม่มีความเจริญหรอกมันจะเอาอะไรมาเจริญนะสิมันไปโกหกงั้นนะ ดูชีวิตไอ้โลนทุกวันนี้สิมีงานมีการที่ไหนอาศัยอยู่กับคดีดำ คดีอื่นมีใครจ้างไหมนะไม่มีใครจ้าง FC เคยจ้างมันแล้วมันก็ตบทรัพย์เขาแล้วมันก็แพ้ ไม่มีใครจ้างมันแล้วทุกวันมีใครจ้างที่ไหนอะ จริงไหม ใครจะไปกล้าจ้างครับผมถามแม่หน่อย ผมถามแม่หน่อยใครจะไปกล้าจ้างครับ จ้างไปก็เรียบร้อยครับโมงเทงโมงเทงแล้วโมงเทงโมงเทงนะครับ จ้างไปแล้วก็โมงเทงโมงเทงแล้วก็โมงเทงเทงแล้วก็โมงเทงโมงเทงโมงเทง แพ้ทุกคดีความ ร้องขอความเป็นธรรม ดูถูกไอ้ขาหมูกูมาละแคะนะกลั่นแกล้งดูขาหมูกลั่นแกล้ง วันนี้หนูมาขอร้องขอความเป็นธรรม นะคะเนื่องจากหนูเนี่ยเสียลูกนะคะเสียลูกหนูก็เสียใจพอแล้ว นะแต่หนูยังมาโดนกลั่นแกล้งอีกนะ หนูไม่คิดไม่ฝันเลยนะหนูคิดถึงลูก ลูกหนูก็เสียไปแล้วยังมาโดนยูทูบเบอร์กลั่นแกล้งอีก อีสัตว์มึงทำผิด ใครไปกลั่นแกล้งมึง ฮะ ฮะอีดำ หายจ้อมไปเลยนะหายไม่กล้า หายจ้อมไปเลย นะ น้องดำคนงามหายจ้อมไปเลยนะไม่ปากเก่งปากกล้าเหมือนตอนแรกวะ ตอนแรกยังปากเก่งปากกล้าอยู่เลยตอนนี้เป็นไงเป็นยังไงวะ น้องดำเป็นยังไงวะ โอเคโชคดีมึง โชคดีโชคดีอ่ะ คลิปนี้ก็มานี่ครับนิทาน